สวัสดีค่ะ ไก่รถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ วันนี้ไก่มีรถเก๋งสวยๆ คัดพิเศษมานำเสนอให้ลูกค้า 1 คันนะคะ รถคันนี้เป็นรถรุ่น TOYOTA VIOS ตัว G ปี 2007 เกียร์AUTOเครื่อง 1.5 cc ล้อMAX ภายในสวย ลูกค้าเดิมรักษาดีมากเลยค่ะ คันนี้ของไก่ทำราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เราขายเพียงแค่ 199,000 บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านใดที่ไม่ต้องการใช้คนค้ำได้เลยค่ะ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินได้เลยค่ะ คันนี้จัดเต็มได้เลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0861234448 ไก่ยินดีต้อนรับและให้บริการนะคะ หรือว่าลูกค้าทัก ID ไลน์มาหาไก่ได้เลย 0861234448 สวัสดีค่ะ